สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai วันนี้เราจะมาพบกับ ห้า อันดับหูฟังสายเบสในงบราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท จะมีรุ่นไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันในอันดับที่ ห้า กับ FiiO เจ ดี หนึ่ง ชุดหูฟัง In-Ear Driver เดี่ยวในราคาสุดคุ้มเพียงหลักร้อย แต่ยังสามารถรองรับการอัปเกรดสายได้ โดยตัวหูฟังครับจะรองรับกับสายสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตร โดยในส่วนของแนวเสียงของ FiiO เจ ดี หนึ่ง เสียงในย่านเบส มวลเบสจะมีขนาดปานกลาง Impact แรงปะทะกำลังดี ในส่วนของ sub bass และ mid bass มีการตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังคงให้รายละเอียดของเสียงแหลมและเสียงร้องได้อย่างชัดเจนทำให้รองรับการฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุก ไม่ว่าจะเป็นป๊อป ร็อก หรือแดนซ์ ในราคาค่าตัวเพียงหลักร้อยเท่านั้น หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามกันได้เลยนะครับ เรามาต่อกันในอันดับที่ สี่ กับ VE Monk เอ หนึ่ง หูฟัง Earbud Driver Dynamic จากคาง วี อี ต้องเรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟัง Earbud ที่ได้ทำการปรับจูนตัว Driver Dynamic ได้อย่างลงตัว โดยหูฟังชุดนี้นะครับเขาจะแถมมากับชุดหางหนูทำให้รองรับการฟังเพลงผ่านสมาร์ทโฟนได้แบบสบายๆโดยในส่วนของแนวเสียงของ VE Monk เอ หนึ่ง เนื้อเบสมีมวลขนาดกลาง Impact แรงปะทะทำได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเสียงในย่าน Mid Bass หรือ Sub Bass ก็ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ รวมไปถึง dynamic ของเสียงกีตาร์เบสและกลอง ก็มีความเข้ากันเป็นอย่างดี ไม่รบกวนในย่านอื่น โดยยังคงให้รายละเอียดของเสียงร้องและเสียงแหลมออกมาได้อย่างชัดเจน จะฟังเพลงไม่ว่าจะเป็นป๊อป ร็อก หรือแดนซ์ หรือฮิปฮอป หรืออนิเมะ song ก็ยังฟังได้สนุกถือว่าเป็นชุดหูฟัง earbud สายเบสอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ ในราคาค่าตัวเพียงหลักร้อยเท่านั้น หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามกันได้เลยนะครับ เรามาต่อกันในอันดับที่ สาม กับ KZ EDX lite หูฟัง In-Ear Driver Dynamic เดี่ยว ที่ทาง เค แซด ได้ทำการปรับจูน ให้เนื้อเสียงในแต่ละย่านมีความเข้ากัน แบบพอดิบพอดี เนื้อเบสไม่ล้นจนรู้สึกอึดอัดแถมตัวหูยังรองรับการอัปเกรดสายได้ ในแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร โดยในส่วนของแนวเสียงของ KZ EDX lite เนื้อเบสมีมวลกระชับแน่นฟังสนุก Impact แรงปะทะเรียกได้ว่าจัดเต็ม เนื้อเบส speed ไวลงได้ลึก dynamic ของกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะลงตัว ในส่วนของเสียงแหลมยังคงเด่นนำ ดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างดี เสียงร้องยังคงให้ความชัดเจนเป็นธรรมชาติ จะฟังเพลงมีจังหวะแบบไหนก็สนุกลงตัว ในราคาค่าตัวที่ไม่ถึง สองร้อย บาท หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามกันได้เลยนะครับ เรามาถึงกันในอันดับที่ สอง กับ บี จี วี พี Scale หูฟัง In-Ear Monitor Driver Dynamic เดี่ยวจากทาง บี จี วี พี ที่เรียกได้ว่ายังคงได้รับความนิยมข้ามปี ด้วยการจูนเสียงของ บี จี วี พี ที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้รองรับการฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุกลงตัว แถมตัวหูฟังยังรองรับการอัปเกรดสายในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ได้อีกด้วย ซึ่งแนวเสียงของ บี จี วี พี Scale เนื้อเบสมีมวลแน่นกระชับ เสียงในส่วนของ Mid Bass และ Sub Bass ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ dynamic ของเสียงกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างลงตัวทำให้รองรับการฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุก ไม่ว่าจะเป็นป๊อป ร็อก แดนซ์ อนิเมะ song รวมไปถึงเพลงตลาดต่างๆ ก็ฟังได้อย่างสนุก ในส่วนของย่านแหลมและเสียงร้อง ก็ให้รายละเอียดที่ชัดเจนเป็นธรรมชาติ มีความสมดุลและเข้ากันอย่างลงตัวในแต่ละย่าน เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังสุดคุ้มในราคาเบาๆที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงในอันดับที่ หนึ่ง กับ KZ D-Fi หูฟัง In-Ear Monitor Driver Dynamic เดี่ยว ที่มาพร้อมกับฟิลเตอร์ปรับจูนเสียงแบบสวิตช์ทำให้เราสามารถปรับจูนเสียงในด้านเบสให้มีความกระชับมากยิ่งขึ้น แถมราคาค่าตัวเพียงหลักร้อย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ ชุดหูฟังที่เป็นแนวปรับฟิลเตอร์ได้จะอยู่ในราคาหลักพัน โดยตัวหูยังรองรับการอัปเกรดสายในรูปแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรซึ่งแนวเสียงพื้นฐานของ KZ D-Fi เนื้อเบสมีมวลกระชับ แน่นลึก คืนตัวไว speed เบสเร็ว Impact แรงปะทะเรียกได้ว่าจัดเต็ม เสียงในย่านแหลมสามารถดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมลากไปได้ไกล รวมไปถึงเสียงร้องที่มีความชัดเจนใสเป็นธรรมชาติ และหากได้ทำการปรับสวิตช์เนื้อเบสจะมีมวลที่ใหญ่ขึ้นและกระชับมากขึ้นทำให้เป็นชุดหูฟังที่รองรับการฟังเพลงได้อย่างสนุก ไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงป๊อปร็อกแดนซ์ไปถึง อี ดี เอ็ม เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังสุดคุ้ม ในราคาไม่เกินพันที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาสอบถามกันได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับ ห้า อันดับหูฟังสายเบส มีตัวไหนที่เพื่อนๆสนใจอยู่บ้างหรือเปล่า หรือใครที่ได้ลองฟังรุ่นไหนบ้างแล้ว แวะมาบอกกล่าวคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ